No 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 no.
อยู่ก่อน
ค่ะเชิญหมายเลขสองค่ะคุณพี่เสื้อชมพูชื่ออะไรคะ
สองนะครับ
เฮงครับ
คุณเฮง
คุณเฮง
โอ้พี่เฮงพี่เฮงโอ้โห
คุณเฮง
พี่หวยงวดหน้าออกอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้เฮงอย่างนั้น
ออกไม่ได้หรอ
เขาชื่อเฮงเฉยๆออกสี่แล้ว
เขาบอกว่าหน้าออกสี่สี่
สี่สี่
ออกจริงพี่ไม่ได้นอนแน่ คนไปเคาะประตูบ้านขอหวย
จะบุกถึงบ้านเลย
ครับต้องการตัวช่วยผมถือให้ไหมครับ
พี่เขาช่วยตัวเองได้
อ๋องั้นก็ได้ครับพี่
ประจำ
ขอโทษครับ
โอ้
ดูร้องเนื้อร้องประจำ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
งานของเรารายการทอทหารเหมาะกับผู้คนทุกวัยครับ
อะไรค่ะ
ได้เลยครับพร้อมไหมฮะ
ไฟพร้อม slate พร้อม กล้องพร้อม
Action
โอ้ย action เองด้วยอ่ะ
คุณจิ๊บ หัวใจคุณจิ๊บว่างหรือเปล่า หัวใจผมนั้นว่างหรือเปล่า
มาเต็ม
ว่างพอเก็บคุณจิ๊บไว้ในนั้น ปิ้ว เปลี่ยนนามสกุลกันไหม ฮะ เปลี่ยนมาใช้ของผมได้ไหม ฮะ กินปากแรงน้องหันนั่ง เปิดโอกาสให้ทดลองใช้ ฮะ ก็กลัวอย่างเดียวคุณจิ๊บจะติดใจ ติดติด นามสกุลของผมไง
โอเค
เสียงดีนะเสียงดีไอ้ว่าไง
ครับ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะซึ้งเหรอซึ้งเหรอซึ้งเหรอ
จังหวะฮะเมื่อกี้เหรอ โอ้ย
ดีมาก
ครับ
ถึงน้ำตาจะไหล
ตอน เออตอนเปิดปากแล้วเปิดเสียงออกมา ยิ่งยงชัดๆอ่ะ <laughs> นึกออกว่า
ใช่ใช่ใช่
จริงคือเสียงดูนุ่มแล้วก็ดูมีสไตล์เป็นของตัวเอง นะครับเอาล่ะ
เชิญคุณพีเสดิร์ดบ้างนะคะ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่พี่
มองนะแต่ไม่ชอบ ฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้อย่างนั้น คุยนะแต่ไม่นาน ฉันคุยแต่งานไม่คิดจะไหวหวั่น